สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรุ่นใหม่ครับเขาบอกว่ามีรุ่น S นะครับ SDA เฮ้ย SDA มันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันนะครับนี่แหละครับ SDA คันที่จอดอยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับ เฮ้ย ดูแล้วมันก็เป็น Space Cab ตัว S ธรรมดานี่นะครับแล้วมันมีอะไรที่พิเศษนะครับไปจากเดิมบ้างนะครับสำหรับรุ่น 2023 นะครับนี่เลยนะครับเรามาดูตัว มือเปิดฝาท้ายนะครับนะเห็นไหมนะครับ SDA นะครับ มันจะมีกล้องหลังให้นะครับมันจะมีกล้องหลังมาให้นะครับ แล้วก็สีที่เพิ่มเข้ามานะครับสีที่เพิ่มเข้ามาก็คือสีนี่นะครับสีเทานะครับสีเทาปกติตัว S นะครับตัว S มันจะมีเฉพาะสีขาวกับสีบรอนซ์นะครับแต่ว่าตัว SDA นะครับ SDA ก็มีสีเทาแลมโบมาให้นะครับโอเคไหมนะครับกันชนท้ายนะครับยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับโอเคครับนั่นมีกล้องหลังแล้วนะครับมันมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหน้ากันเลยนะครับ มาดูเลยด้านหน้านะครับ ครับเปิดดูเลยนะครับ ว้าวนะครับตัวนี้นะครับ เห็นพวงมาลัยไหมนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วก็หน้าจอนะครับหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับเหมือนเป็นตัว LDA เลยถูกต้องไหมนะครับเป็นเหมือน LDA เลยนะครับเพราะนั้นแล้วเขาถึงบอกว่าเป็น SDA ครับ SDA ก็คือเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ multifunction แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ7นิ้วนะครับโอเคเป็นนะครับวิธีการใช้งานใช้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ นี่เลยโอเค นะครับ SDA นะ สตาร์ทดูก่อนนะครับสตาร์ทดูก่อน กุญแจนะครับกุญแจมันยังเป็นเหมือนเดิมนะครับกุญแจจะไม่เป็นแบบรุ่น LDA นะครับกุญแจเป็นแบบ รุ่น 2020 นะครับไอ้2022นั่นแหละครับ21 22เหมือนกันนะครับ สตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวดูเกียร์ก่อนว่างไหม โอเคเกียร์ว่างแล้วนะครับสตาร์ทดูเลย เห็นไหม นะครับโอ้โห นี่ นะครับ เหมือนกับ LDA เลยนะครับเห็นไหมเวลาใส่เกียร์ถอยเห็นไหมครับเกียร์เหมือนเดิมนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยก็ บีบขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วดันไปซ้ายสุดผลักขึ้นไปเห็นไหม เห็นไหมมันก็จะเห็นวัตถุด้านหลังนะครับซึ่งเมื่อก่อนรุ่นS นะครับ2022 21 20นะครับมันไม่มีกล้องหลังให้พอเป็น2023นะครับเป็น SDA มานะครับมันก็มีกล้องหลังให้ซึ่งมันจะเพิ่มความสะดวกนะครับความปลอดภัยในเวลาถอยเนี่ยอย่างผมจะถอยลงโชว์รูมแบบนี้เมื่อก่อนผมต้องมองที่กระจกมองหลังนะครับไม่ก็เป็นกระจกมองข้างนะครับแต่ตอนนี้เรามีตัวนี้มาเพิ่มให้นะก็คือมันจะเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Apple CarPlay กับรถได้เลยนะครับนี่ ที่ชาร์จก็จะมาอยู่ตรงนี้นะเมื่อก่อนตัว S มันจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเสียบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นะตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวควบคุมนะครับ ควบคุม พวกเสียงนะครับ เสียงเพลงเสียงวิทยุอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสียงโทรศัพท์เนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay เสร็จแล้วนะครับ เวลาโทรศัพท์เข้ามานะครับ เราก็สามารถกดปุ่มรับได้เลย เป็นไงนะครับ ความสะดวกสบายของรุ่น SDA ที่มอบให้กับลูกค้า อีซูซุนะครับสำหรับรุ่น 2023 นะถ้าใครสนใจนะครับ ไม่อยากได้ตัวสูงนะครับ เนื่องจากที่ว่าราคามันสูงจนเกินไปนะครับ เราผ่อนในเรื่องของค่างวดไม่ไหวนะครับ เราก็มา เลือกเป็นตัว Spec Cab S นะครับ SDA ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ชอบเป็นสีเทานะครับ สีเทาแลมโบนะครับ เราก็สามารถเข้ามาพูดคุยนะครับ inbox เข้ามาสอบถามผมจอดวิจพาสได้เลยนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้งช่องทาง คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์หรือไม่ก็โทรศัพท์หรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคไหมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ